สวัสดีครับผมวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับวันนี้ก็อยู่กับ แอล สามสิบหก เช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาดูในเรื่องของอาการเลือกซื้อรถไถมือสองนะครับผม วันนี้ก็ได้โอกาสมาดันนะครับผมก็เลย จะพาทุกคนนะครับมายกตัวอย่างนะครับการเลือกรถ ไฮดรอลิกดีและก็เกียร์ดีนะครับบางทีบางท่านนะครับบางร้านนะครับเขาไม่ได้ใส่หางมาให้หรือว่าตัวนี้หางนะครับและก็ตัวดันนะครับบางท่านก็เช็คไฮดรอลิกไม่เป็นนะครับว่าไฮดรอลิกใช้ได้ไหมนะครับและก็ ระบบเฟืองเกียร์นะครับมันเป็นยังไงถึงใช้ได้มันเป็นยังไงถึงไม่น่าใช้นะครับผม วันนี้จะพามาดูสองอย่างนะครับผมระบบไฮดรอลิกกับระบบเกียร์นะครับผมเพื่อที่พี่ๆเพื่อนๆนะครับจะได้เป็นความรู้ในการไป เลือกซื้อรถไถนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมอันดับแรกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการเลือกซื้อรถนะครับผมอันดับแรกที่ควรคำนึงก็คือ ไม่ควรเอารถที่เคยตัดท่อนมาก่อนนะครับไม่เคยเคยตัดท่อนมาก่อน อย่างรถ ตัวนี้นะครับสังเกตได้ดีๆนะครับว่าเคยตัดท่อนมาแล้วแต่เราตัดท่อนด้วยเองแต่ถ้าเราไปซื้อมือสองเราไม่ควรเลือกที่รถ ที่เคยตัดท่อนมาก่อนนะครับทำไมถึงไม่ให้เลือกรถที่เคยตัดท่อนมาก่อนนะครับ ซึ่งนะครับรถไถพวกนี้นะครับถ้าเคยตัดท่อนมาก่อนแสดงว่าเขาเคยมีปัญหามาแล้วนะครับผมซึ่งระบบ ระบบเกียร์ระบบเฟืองของรถไถนะครับถ้าเป็นเดิมๆนะครับจะดีที่สุดนะครับเดิมๆจะดีที่สุด ถ้าได้เสียแล้ว ก็คือจะเสียบ่อยนะครับผมถ้าได้เสียแล้วก็จะเปลี่ยนพวกระบบเฟืองพวกอะไรเปลี่ยนพวกเฟืองมันจะ ไม่แข็งแรงเท่าเฟือง แท้ของมันนะครับผม มาเข้าเรื่องดีกว่านะครับระบบไฮดรอลิกก่อนนะครับระบบไฮดรอลิกหน้าหลังนะครับบางบาง บางร้านนะครับผมเขาก็จะยก จะยกให้ดูนะครับยกให้ดูยกให้ดูยกขึ้นนะครับยกหน้ายกหลังได้นะครับ แต่จะยกช้าๆนะครับตามจริงแล้วตามจริงแล้ว การยกไฮดรอลิกหน้าหลังนะครับควรที่จะยกแบบเร็วๆนะครับ ควรที่จะยกแบบเร็วๆหน้าหลังหน้าหลังให้เร็วๆเพราะอะไรนะครับ เพราะอะไรนะครับไฮดรอลิกนะครับมันจะใช้ น้ำมันไฮดรอลิกในการส่งกำลังมาที่ ข้อสูบนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับซึ่งนะครับถ้าการไหลเร็วๆนะครับการ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็ยกให้ดูนะครับเดี๋ยวอธิบายก่อนนะก็คือถ้ายก ถ้ายกเร็วๆปื๊ดนะครับน้ำมันไฮดรอลิกมันจะไหลเร็วนะครับมันจะทำให้ ยกเร็ว ไม่สะดุดนะครับไม่เร็วมากแต่ไม่สะดุดนะครับแสดงว่าใช้ได้นะข้างหลังเหมือนกันนะครับถ้าเร็วมากไม่เร็วมากแต่ก็ไม่สะดุด แสดงว่าใช้ได้นะครับบางบางทีนะครับถ้ามีเศษฝุ่นไปติดกับไฮดรอลิกนะครับถ้าเรายกเร็วๆนะหางมันจะกระตุกนะกระตุกกึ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 กนะครับแสดงว่าอันนี้ ไฮดรอลิกเริ่มเสียแล้วนะครับผมจะ มีปัญหาในภายภาคหน้าถ้าเราซื้อนะครับผมเดี๋ยวเรามายกหน้าหลังให้ดูนะครับ นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับถ้ายก ไหลลื่นประมาณนี้ก็น่าใช้นะครับต่อไปนะครับ ระบบเกียร์นะครับเขาบอกว่าทำไมต้อง คำนึงถึงระบบเกียร์นะครับระบบเกียร์ซึ่งถ้ารถเก่าแล้วนะครับมันจะทำให้การดันดินการไถนานะครับไม่ได้เลยนะครับก็คือทำไม เวลาเราใส่เกียร์ดันนะครับมันจะ ดีดกลับนะครับถ้าเกียร์เสียหรือว่าเกียร์หลวมนะครับ เวลาเราใส่เกียร์หนึ่งใช่ไหมครับมันก็จะ ดีดกลับมาที่เกียร์ว่างนะครับผมให้เราทดลองยังไงนะครับบางท่านว่าทดลองยังไงก็ ให้ดันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดันดันให้ดูนะครับว่าการที่ การที่รถเกียร์ไม่หลุดรถเกียร์ไม่หลวมจะเป็นยังไงนะครับเกียร์ไม่หลุดเกียร์ไม่หลวมก็คือเวลาเราดันอ่ะมันจะล้อฟรีไปเรื่อยๆจน จนเราจนเครื่องดับนะครับและ จนเราทำงานตลอดมันไม่ดีดกลับนะครับอันนั้นแปลว่าเฟืองเกียร์ดีนะครับเดี๋ยวผมจะดันให้ดู ประมาณนี้นะครับเราดัน ตลอดอย่างนี้นะครับดันเกียร์ไม่หลุดไม่หลวมนะครับแสดงว่าเกียร์ใช้ได้นะครับดันเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับ ถึงเกียร์สี่นะครับมันไม่ เกียร์ไม่หลุดเกียร์ไม่เด้งนะครับแสดงว่าเกียร์ดีนะครับแค่นั้นเองนะครับระบบเกียร์ ก็คือ ระบบเกียร์ก็คือเกียร์ไม่หลุดแค่นั้นเองนะครับผมต่อไปก็จะเป็นพวกเครื่องยนต์พวก ระบบเฟืองหน้าเฟืองท้ายแค่นั้นเองนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ